สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้อากาศทางนอก โอ้ย ฝนตกหมดมื้อเลยจ้า ไปไสบ่ได้ ก็เลยมาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวจ้า อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกกะ อาหารกะสามอย่างเลยจ้า กินบ่คือกันเนาะ ฝรั่งเขาก็กิน เขากินอาหารไทยเด้อจ้า แต่สิกินประเภทผัดผัดทอดทอดนะ แต่ว่าเหนียงก็ต้องแซ่บแซ่บกันเลย ยำวุ้นเส้นใส่ตีนไก่จ้า เอามือขยำนี่แหละเนาะจ้า มันจั่งแซ่บ เครื่องก็บ่มีหยังหลายจ้า ขาดบ่ได้แต่ผงนัวแหละเนาะ คันขาดผงนัวก็บ่แซ่บเด้อจ้า เสร็จแล้วเตรียมรับประทานอะ เหนียงป้อนทุกคนเด้อ อ้า นี่แซ่บแซ่บจ้า กินนำกันเด้อ ต่อไปสิเฮ็ดอาหารให้สามีจ้า มื้อนี้เขาสิกินผัดมาม่าว่าซั้น ระหว่างนั้นก็นึ่งไข่ โอ๊ย ไข่ตุ๋นให้นางงามจ้า เขามักเนาะ ใส่กระเทียมลงไป กะผัดง่ายง่ายเลยจ้า เหนียงบ่ได้ใส่หมูหรือว่าใส่ไก่ เหนียงเอาไส้กรอกแทนจ้า มันง่ายเนาะ ซามลูกนอนก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วจ้า เพราะว่าเฮ็ดอาหารสามอย่างแหม แต่ว่ากินบ่พร้อมกันเด้อจ้า <laughs> แล้วก็ใส่ไข่ลงไปจ้า ไข่หน่วยเดียวก็พอ เพราะว่าเฮ็ดให้แฟนผู้เดียวเนาะ ผัดผัดถูถู โอ๊ย บ่แม่น <laughs> ก็เฮ็ดง่ายง่ายนั่นล่ะจ้า เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย ขาดบ่ได้แต่ผงนัวนั่นล่ะ <laughs> บ่ อันนี้เหนียงบ่ได้ใส่ผงนัวเด้อจ้า เหนียงใส่ซอสหอยแทนจ้า มันก็คือผงนัวแหละเนาะ โอ๊ย เหนียงกลืนน้ำลาย เหนียงเว้าไปนำพากย์ไปนำ เหนียงก็คิดอยากอยู่เดะ มื้ออื่นเหนียงสิผัดกินเองบ่ เหนียงก็ผัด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  อู้ ใส่ซอสลงไปจ้า แล้วก็น้ำตาล ผงนัวบ่ใส่ นี่อันนี้ใส่แทนผงนัวก็แล้วกันเนาะ คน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  อืม สิจามแหมจ้า มันเข้าหูดัง <laughs> โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษเด้อจ้า จามมันกลั้นบ่อยู่แหม ควันมันออกคักโพด สงสัยมันแซ่บเนาะ บ่ได้ใส่พริกมันคือควันออกคักแท้ อ้าว จานพร้อม เทลงมาเลยจ้า จวดลงมาบาดหนึ่ง เอ้า บ่ลง เอาค่อยๆเท ย้านมันเหี่ยใส่พื้น โอ้ย อยากหัวเจ้าของ เฮ็ดกับข้าวไปนำก็จามไปนำ เฮ็ดเสร็จแต่โดนแล้วเดะจ้ะ อันนี้มาพากย์ เอ้า มันคือจาม สงสัยเหนียงเป็นหวัด ออกไปย่างตากฝนมื้อนี้ อ้าว พร้อมเสิร์ฟ
Det är jättevarmt.
Nej, det är gott. Det kan äta jättevarmt. Det är exakt restaurang. เข้มไหมล่ะ
Nej, det är jättegott.
แซ่บบ่
Säpp.
อาหารนางงามก็เสร็จเรียบร้อยคือกันจ้าไข่ตุ๋น เขามักเด้อจ้าไข่ตุ๋น ฮ้องไห้หิวข้าวจ้าเพิ่นเพิ่งตื่น ตื่นมาก็หิวข้าวอะมานั่งท่ามาม่ามาม่าสิไปตักข้าวมาให้อะสวัสดีจ้าทุกคนเว้าติล่ะอีหล่าหน้าบูดเพราะว่าหิวข้าวแรง อะนั่งท่าเด้อเดี๋ยวมา ไปเอาข้าวมาให้อะกินน้ำท่ามาม่าเด้อล่ะ เอาเนียงบ่อยากกินน้ำมาม่า มานางงามอยากกินข้าวอ้าวข้าวมาแล้วจ้า ข้าวแล้วก็ไข่ตุ๋นจ้ามื้อนี้ ใส่นี้ด้วย ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนนำ จั่งซั้นข้าวเต็มพื้นบ่ทนแต่สิกวาดนำข้าวนี่ล่ะ
เหรอ Varsågod เชิญรับประทานค่ะ Det är varmt. มาทำให้ อร่อยไหมคะ อันนี้แซ่บบ่ กินข้าวด้วยค่ะ
หลังจากกินข้าวแลงแล้วก็พากันออกมาย่างจ้า ฝนก็ตกมื้อนี้เบิ่งเสียงลม เห็นนกบินบ่ ยังฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เหนียงแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย